รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย เด็ดของพี่มิ้นชลิดาหลังจากปิดปากเงียบมาหลายวันแต่ว่าวันนี้พร้อมเคลียร์ทุกเรื่องที่เป็นประเด็นร้อนทำเอานกข่วทุกสำนักต้องมารวมตัวกันเมื่อสาวมิ้นชาิดาได้ออกงานอีเวนต์ครั้งแรกหลังจากเกิดกรณีลายเดือดระหว่างสาวมิ้นและหนุ่มอาปรินโดยเจ้าตัวถึงกระบอ,อกอาการตื่นเต้นพร้อมเปิดใจแบบหมดเปลือกถึงประเด็นร้อนดังกล่าวว่า,า,าทุกอย่างก็จบลงได้ดีแล้วค่ะทางเคลียร์กันยังไงบ้าง ใช่ค่ะก็ตอนแรกพี่สมลักก็ได้เรียกทั้งสองฝ่ายให้มาปรับความเข้าใจกันค่ะแล้วเจอกันแล้วได้พูดคุยยังไงว่าเคลียร์ยังไงบ้างก็ได้คุยถึงปัญหาที่ทางเขาได้เข้าใจผิดว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได<ม>้เคลียร์ถึงปัญหาตรงนั้นคือมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนค่อนข้างเยอะมินก็ขอไม่ไม่ไม่พูดถึงทั้งหมดละกันเนาะสำหรับตัวมินสภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะโอเคขึ้นไหมหลังจากเคลียร์เสร็จโอเคค่ะตอนนี้โอเคขึ้นเยอะเลยค่ะ มีเป็นความสัมพัญเหรอครับของหนูกับพี่มากก็ยังเป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิมค่ะทุกอย่างคือเราสองคนก็สามารถกลับมาเป็นเพื่อนกันได้คุณแม่ไม่ติดใจอะไรเลยค่ะคุณคือคุณแม่เขาเข้าใจแล้วเขาก็เป็นผู้ใหญ่พอเด็กออกมาขอโทษเขาก็จบคิมเบอรี่อันฟโเราในแตกเก็ไเลยังไงครัอ,อันนี้ก็อันนี้หนูไม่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 รู้จริงๆค่ะแต่ว่า ส่วนตัวมินว่าคงคงไม่ใช่เพราะว่าหนูก็ยังติดตามฟอลโล่อะไรกดไลค์ก็เหมือนเดิมมินว่าคงจะเป็นแค่ข่าวลือดีมากกว่าไม่อยากให้มองอย่างนั้นนะคะจริงๆเรือ่องนี้เป็นเรื่องระหว่างหนูกับพี่หมา,ไม,ามไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับคิมเลยค่ะต้อง อบเรื่องใหญ่ขนาดไหนแต่ว่าสาวมินก็กําลังใจดีเพราะหนุม่มภูผาได้ส่งกําลังใจผ่านช่อดอกไม้ใหญ่บื้มมาด้วยว้าวหวานนะแานหนุ่มแบงค์อาทิกิจก็มีข่าวมาให้เคลียร์เหมือนกันเพราะล่าสุดมีข่าวว่างานวิวาที่กําลังจะมีขึ้นปลายปีนี้พังซะแล้วเหตุเพราะสาวไอซ์ณภัทรินว่าที่เจ้าสาวโพสต์้อความประกาศผ่านอินสตาแกรมว่าสดเอาอยัางไงสดจริงครับสดจริงสดจริงวันนั้นครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเขามีงานปาร์ตี้ วันนี้ตอนเช้าเรามาดูก็แบบทุกคนเข้ามาแตกตื่นในในสตาแกรมเราแล้วก็แบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นก็ไปถามเขาเขาบอกว่าเขาลงไอจีถ้าดูจากฟอนจะรู้ครับมันจะค่อนข้างแบบไม่ได้มีเญหาอะไรทะเลาะกันก่อนนี้ไม่มีครับไม่มีลมวนเป็นลางไม่ดีนะครับที่ลงอย่างนี้ผมว่ามันมันน่าจะไม่เกี่ยวแล้วครับมันเกี่ยวกับตัวเราสองคนมากกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับพวกเรื่องเรื่องการลงอะไรแค่นี้ผมก็กลัวอย่างนก้นเหมือนกันครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็ อยากบอกตรงนี้เลยว่าจริงๆมันเป็นแค่เหมือนกับเขาอยากลงขำๆกับเพื่อนเขาเฉยๆ้านเมียตลาดนิงปณิตาไม่รู้จะเกิดสึ่งอีกครั้งหรือเปล่าก็แมกจู่ๆ้านพร้อมใจแท็กทีมกับเพื่อนไฮ so โซชายอนันทวีปโพสต์ภาพและข้อความลองอินสตาแกรมแบบแซ่บเวอร์ว่าสร้างภาพมเนโอเ่งอุนตะหมายถึงคู่กรณีเก่าไฮโซสาวปะเนี่ชี้แจงเดือนอันนี้ก็แล้วแต่ใครจะไปจะไปตีความว่ายังไงอะนะคะเราก็ แค่รู้สึกว่าบางทีคนเราอย่าอย่ามองกันแค่แค่แค่ภายนอกอย่างเดียวว่าเฮ้ยแบบมีสตางค์ขับรถดีดีกินหรูหรูอะไรเงี้ยแล้วแบบแล้วมันมันจะเป็นไปอย่าง,ง,น,างนั้นอะไรเงี้ยยืนยันไม่ได้กระทบใครไม่เลยค่ะถ้าไปอ่านข้อความจริงๆก็ไม่เห็นมีกระทบใครเลยนะคะ สาวหนึ่งลั่นอย่ามาโนส่วนหนึ่งสาวมาโนมโน,มโนร่างเ็กอย่างสาวกิ๊บซี่วานิดาผักเนี้ยเริ่มมโนไม่ออกซะแล้วเพราะแวะวว่างานโชว์ตัวและคอนเสิร์ตกับนักร้องคู่หูอย่างสาวใบเตยอาสยามที่มีแน่นโกยเงินอื้อกลับหดหายเพราะมาสะดุดตึ้กับกระแสแอตตี้ใบเตยอ,ตอ,อื้มแถวเนี้ยมโนลอย,ลอยหรือเปล่าจ้าก,กิ๊บซี่ กิ๊บคิดว่ามันน้อยลงจริงคิดว่าทุกคนน้อยลงถ้าไปถามใครก็ได้คิดว่าทุกคนน้อยลง,นนยลงแต่ว่าเกี่ยวกับกรแรนแ์ตี้นี่ยังไม่เคยเห็นว่างานไหน <c anc el> มาแคนซเซิลเพราะว่าแอนตี้แต่ก็จะมีแบบเลื่อนออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยคิดว่าปกติก็คือไม่ได้ว่ามีใครจะมาด่ามาว่าอะไรไไลหลังเรื่องนั้นอะไรเงี้ยคนก็โยงกันไป กิ๊บรู้สึกว่ากิ๊บไม่เล่นเองอ่ะดีดีแล้วกิ๊บรู้สึกดีแล้วที่กิ๊บไม่เล่นเพราะกิ๊บเป็นคนตัดสินใจเองที่กิ๊บไม่เล่นกิ๊บไม่เล่นเพราะว่ามันหลายๆอย่างกิ๊บมองว่าไม่ใช่ <c oughs> เรื่องนี้โปรโมทในผิดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเราเป็น,นสาเหตุที่ทำให้เราไม่เล่นเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่ากับการจริงจริงก็ก็คือจริงกิ๊บว่าก็จริงก็คือ,อ,อวิธีวิธีวิธีแบบนี้มันอาจจะไม่ใช่ไหมคะคือกิ๊บกิ๊บว่ามัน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 แบบมันมันทำลายอะค่ะมัน ถูกยกให้เป็นพระเอกเจ้าชูกรุ่มกลิ่นไปไม่นานพ, <ador> พระเอกปอบธนาวัตรก็มีข่าวมามอยสนั่นหัวหินถึงกรุงเทพ,พว่าเพงปอบริ้งจนมาเวอร์แล้วก็ไปหลีานางเอ,งเอกสาวหน้าใหม่ร่ว่มวิกในงานปาร์ตี้หัวหินอุตะวายกรี๊ดจริงเหรอครับป๊อบขา <c oughs> ผมเป๋แล้ว <c oughs> ผมนั่งอยู่กับที่ <c oughs> ไม่จริง <c oughs> ไม่จริงไม่ที่แอบมีแบบไปเลื้อยไปคุยกับนางเอกใหม่ท่องต้างมอะไรเงี้ยสาบานเลยไม่มีเลยเนาะนั่งอยู่กับที่จริงๆขาเป๋ด้วยบอกให้วันที่ไป ทุกคนเห็นหมดไม่มีหรอกดูก็แบบไม่ได้แบบริงเวอร์แล้วก็แบบไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นเป็นคนไม่ดื่มอยู่แล้วไม่ดื่มเลยแหละไม่ดื่มเลยเวันนั้นก็นั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วก็ก็มีคุยกับเพื่อนๆกับน้องๆที่ที่นั่งในกลุ่มเท่านั้นเองก็ไม่ได้มีอะไรช่วงหน้าเรื่องฮอตฮอตแซ่บของคนดังยังมีอีกคึ่งดังนี้ค่ะแซ่บซ่ากับครอบครัววัฒนศิลป์คุณย่าสินใจเฮอร์าน